สวัสดีค่ะ มีข่าวอดีตนักการเมืองมานำเสนอ ประวัติพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 91 ปี พลอ.สุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้ก่อรัฐประหารในพุทธศักราช 2534 เจ้าของวลี เสียสัตย์เพื่อชาติ ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 91 ปี เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกสุจินดาคราประยูรถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบ ด้วยโรคชราเมื่อเวลา 1:57 น.ของวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎสิริอายุ 91 ปี 10 เดือน 4 วัน สำหรับพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายทหารและนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุด หนึ่งในคณะรักษาความสงบเรียบร้อย5ซึ่งก่อรัฐประหารในพุทธศักราช 2534 เจ้าของวลีเสียสัตย์เพื่อชาติ ประวัติพลเอกสุจินดา คราประยูร พลเอกสุจินดาเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2476 ที่ตำบลบ้านช่างหล่อ อำเภอบางก้อนน้อย จังหวัดธนบุรี เป็นบุตรคนเล็กของจวงกับสมพงษ์คราประยูรมีพี่สาว2 คน โดยครอบครัวเป็นข้าราชการกรมรถไฟสมรสกับคุณหญิงวรรณีคราประยูร สกุลเดิมหนุนภักดี มีบุตรด้วยกัน2 คนได้แก่พลเอกเจิดวุฒิคราประยูรที่ปรึกษาพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทย และเจนวิทย์คราประยูรผู้จัดการทั่วไปบริษัททรูอินเทอร์เน็ตดาต้าเซ็นเตอร์ จำกัด พลเอกสุจินดาเข้ารับการศึกษาระดับประถมจากโรงเรียนปิยวิทยา และเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนทวีทาภิเษกหลังจากนั้นเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมปีที่ 4 ถึง 5 ที่จังหวัดหนองคาย เนื่องจากเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงต้องย้ายไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่จังหวัดหนองคาย ต่อมาได้กลับเข้ามาศึกษาต่อในกรุงเทพมหานครจนจบการศึกษาชั้นมัธยมปีที่ 6 ที่โรงเรียนวัดราชบพิตร และได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนอำนวยศิลป์จนจบมัธยมปีที่ 8 สอบเข้าเรียนเตรียมแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนได้เพียงปีเดียวก็ไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารและเข้าเรียนต่อโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 5 พลเอกสุจินดาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญทางทหารอาทิ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติซึ่งทำรัฐประหารในปีพุทธศักราช 2534 ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา นายกคนที่ 19 เจ้าของวลีเสียสัตย์เพื่อชาติ พลเอกสุจินดาได้รับพระบรมราชโองการให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2535 เมื่อเข้าดำรงตำแหน่งกล่าวว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ ทั้งที่เคยพูดว่าจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้สุจินดาได้แต่งตั้งพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีเลขาธิการรสช.ซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาตนให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงถูกคัดค้านจากกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายกลุ่มร้อยตรีฉลาดวรฉัตรอดอาหารประท้วง และพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นผู้นำการชุมนุมของประชาชนเพื่อเรียกร้องให้สุจินดา ลาออก เนื่องจากเป็นการสืบทอดอำนาจเผด็จการรสช.จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่สงบภายในประเทศหรือพฤษภาธมิฬขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 พลเอกสุจินดาจึงลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ท่ามกลางความกดดัน โดยนายมีชัยฤชุพันธ์รองนายกรัฐมนตรีได้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 คณะรัฐมนตรีคณะที่ 48 ของรัฐบาลสุจินดาจึงพ้นจากตำแหน่งไปตามวาระ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ